สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้สาวยโสไอร์แลนด์จ้า
Ready, steady, go!
วันนี้สิพามาเบิ่งเกาะส่วนตัว <laughs> ก็สิว่าเอิ้นเกาะส่วนตัวเวลาว่างมักสิมาหม้องนี้คนมันบ่หลาย
Mm.
เกาะน้อยน้อย
Mommy, you need to go to the bathroom and run, Mom.
ตรงข้ามนั่นจะเป็นเมือง Youghal ตรงข้ามนั่นเมืองยอ
Mom! Mom!
Yeah, you walk now. พามันย่างเล่นพี่น้อง คนบ่หลายหม้องนี้ ปูเสื่อนั่งเล่น
Run, Mommy!
มื้อนี้ลืมฟุตบอลมาให้เพิ่น ฮะ
Run, Mommy! You want to run?
Yeah, you run now. แดดดีแต่ว่าลมเย็นเย็นพี่น้อง ตอนนี้น้ำทะเลลงคัก เห็นอันพื้นทราย
Why did you
เนี่ยหม้องที่ย่างมาพี่น้อง ย่างมานี่ หม้องนี้ก็เป็นทางเข้า น้ำทะเลลงหลายแรง เห็นทราย อย่า อย่า อย่าเอาไปลูกเอาใส่ไว้
Marble shells in there.
วิวงาม หินสิหลายหม้องนี้หินหลายหลาย มันบ่มีหาดทรายให้เล่นแต่ว่ามันเป็นหาดหิน ก้อนหินเนาะพี่น้อง มักมาหม้องนี้เวลานั้นน่ะปูสาดนอนเล่น แดดก็สิอุ่นอุ่นแหน่
See, look, there's flowers.
ท้องฟ้า งามคักมื้อนี้บ่มีเมฆอิหยังเลย แดดดีมาอยู่สี่ห้ามื้อแล้วพี่น้องอาทิตย์นี้ อากาศก็สิเป็นแบบนี้ แต่มาหม้องทะเลนี่สิเป็นลมเย็นเย็นแหน่แต่ว่าหากสิอุ่นอุ่น
The flowers.
ทางย่าง
Mommy, not on the grass.
โอเค หม้องนี้เขาจะเอิ้นว่า อั่น White Pier พี่น้อง
What?
สิมีเรือชาวประมงมา
Oh.
จอดอยู่
Stop, stop.
หืมไป come on we walk over there ลูก
Stop with the stone.
โอเค
Grow.
Run.
Mm. For the ground.
Yeah.
For the ground, Mommy. Come on.
คนน้อยอยากแล่นนำ นำเอื้อยเห็น เห็นเอื้อยแล่นก็หาว
I think it's this way.
อากาศดีมากเลยค่ะ
This way. This way, Mom.
อากาศคล้ายๆเหมือน
And Mommy, want to go that way?
หน้าหนาวบ้านเรา เป็นเย็นๆอุ่นๆหน่อย
See the money.
หืม
Money. Money. Yes.
ย่างมาสุดหาด
Mommy, my nose needs to clean.
ปะจิ
I'm fine. Oh, my nose. Oh. Oh.
น้ำลง
Mommy, my nose. I need to clean my nose, Mommy.
ฮะ
I need to clean my nose.
คลีนโซ
Mm.
คนน้อยออกแดดมากค่ะ
My nose. There.
ทางเขาพี่น้อง มีคนกำลังมาพายเรือเล่น เล็กซี่ not go down there อยากลงไปเล่น
It went far. Mommy, I found another shell.
ฮะ
I found another shell.
ชวนแม่หาเก็บหอยเพิ่นว่า วิวบรรยากาศ
Mom, go! Go! I want to see shell, Mom. I want to see shell.
ฮะ โอเค อยากถ่ายรูป
I want to go.
เบส เล็กซี่
Mom. Come on, Mommy.
Mommy show everyone here first.
No, Mommy.
Beautiful today.
It's ready. I want to go.
ย่างมาหม้องจอดรถพี่น้อง ตรงข้ามก็เป็นเมืองยอ มีรถบ้านมาจอด แต่เขาก็ห้าม ห้ามค้างคืน จอดกลางวันได้อยู่ แต่ว่ากลางคืนห้าม มันบ่แม่นหม้องตั้งแคมป์ จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อจ้า คลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ